สบายดีทุกคน ทิดเขมคนเกษียณครับ ปีใหม่บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง คาเลี้ยงหลานเนาะ หลานน้อยหกโตพี่น้อง หมาออกลูกให้เลี้ยงพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดครับ มันบ่ค่อยให้นมลูกปานใด ก็เลยได้จัดการเอง ได้หานมกล่องงัวแดงมาสู่กิน ฮักปานหลานครับ ทิดเขมกับแม่ออกคำ เป็นภาระอันยิ่งใหญ่ ไปไสก็บ่ได้ <laughs> เอา เลี้ยงแล้วก็ผูกพันพี่น้องเอ้ย นำหมูนำหมานี่ก็ได้ ก็ย้อนสิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเปิ้นเนาะ ให้นมเช้านมแลงเนาะครับเนาะ เช้าเย็น เช้าเย็น ย้านมันหิวพี่น้อง แม่มันก็บ่ค่อยให้ลูกกินนมปานใด ยังก็เป็นแนวใดเนาะ บ่ได้ไปทางใดดอกปีใหม่พี่น้อง ไปกินทางไหนแน่บ่ครับ พบปะพี่น้องทางไหนแน่บ่ ผมเองก็งานประจำครับ 7 วันอันตราย หยุดการตายด้วยวินัยการจราจร ไปมาขับรถอย่าเมาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิเป่าเอา ครับ สำหรับปีนี้ <coughs> ปีใหม่นี่ครับ พ.ศ. 2569 ครับ ขอให้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อง่ายขายคล่องเนาะครับเนาะ ข้าวน้ำก็สิหมานกันทุกคนอยู่แล้วเนาะ ปีนี้ ครับ เป็นความสุขอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย เลี้ยงคักเลี้ยงแน่เนาะ <laughs> บางคนเลี้ยงไก่ตี ทิดเขมกับแม่ออกก็เลี้ยงหมาตีบ่พี่น้อง <laughs> เอา เป็นความสุขอย่างหนึ่งครับ ผู้เฒ่าเลี้ยงหลาน ผู้เฒ่าเลี้ยงหลานพี่น้อง เขาเลี้ยงหลานเป็นคน เป็นคู่เป็นคนเนาะ ผมเลี้ยงหลานเป็นหมาพี่น้อง น้องหมา บ่ได้ตั้งชื่ออยู่ ขอบคุณผู้ที่จะไปเลี้ยงซอยสั่งจองแล้วเนาะ ผู้สามแม่สามพี่น้อง ออกมาวันที่ 9 ที่ผ่านมา 9 ธันวา 9 ธันวา 2568 พี่น้อง เลี้ยงแล้วก็หลีโตนนะครับพี่น้อง ก็ฮักก็แพงนี่ล่ะ เบิ่งแยงเอาพี่น้อง เลี้ยงถิ่มเลี้ยงทุมเอาไปโผดก็บ่เป็นนะพี่น้อง เห็นแต่เขาไปโผด เอาไปปล่อยวัดปล่อยวา มันก็บ่คือบ่ควรเนาะพี่น้อง บาปบ่ปะติ ตัวนี้ก็บ่ฮู้คือกันว่าบาปบ่ บาปคือหยังวะติ คือความบ่สำบายใจนี่ก็บาปเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ บ่เอากินซอยกัน บ่จับซอยกันก็นานแล้วตัวพี่น้อง ว่าที่ว่า โอ้ย เอาสองคนเพิ่นบอกว่าติ หกโตครับ กว่าจะครบทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะ ขนออกมาจากหม่องนอนมัน ใส่ถังมานี่ล่ะ มาเบิ่งแจ้งๆ เฮ็ดหม่องแจ้งๆ ให้นมลูกหมาพี่น้อง ส่ำหลานเบิ่งติพี่น้อง เบิ่งติ ตุกปุกติ๊กปิ๊กพี่น้องเอ้ย ช่วงปีใหม่ 7 วันอันตรายครับ 30 ธันวา 2568 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 พี่น้อง ไปมาขอให้มีความปลอดภัยสุผู้สุคน ขับรถ อย่าเมาก็แล้วกันครับ เป่าเนี่ยก็เป็นโทษเป็นภัยนะพี่น้องเอ้ย ไปปรับเสียเงินเสียทอง บางเทื่อก็ชนกันเนาะ เกิดอุบัติเหตุ ฝากกดติดตามแหน่ก็แล้วกันครับ สำหรับช่องทิดเขมคนเกษียณ กดไลค์ให้แหน่พี่น้อง เพื่อได้เป็นยูทูบเบอร์นำเพิ่น <laughs> เอา เฮ็ดไว้เบิ่งพี่น้อง วัตถุประสงค์หลัก ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 30 คนเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับที่กดติดตาม สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ซะก่อนครับ สบายดีทุกคนครับ